างครับเมนูพ่อครัวหัวป่ายกให้เอฟ
ถุงเลยใช่ไหมก่อน
พวงพวงละร้อยสองอัน ไส้กรอก ไส้กรอกเนื้ออันบักใหญ่หนึ่ง ก็สามอันเจ้าแล้วขายให้ เมื่อไหร่เราให้ห้าเจ็ดอันให้เมื่อไหร่เราให้ห้าสิบอันหรือเก้าอันน่ะ ทำมาได้ขนมกระทุงละเก้าบาทได้นะเห็นใหญ่ๆนะ หวาน กระบอกแห้งหรอก เขาก็คืนอยู่นะ เอาไปคือว่าหยับ ให้มันหัวตาเสาอย่างเงี้ย แล้วขังไว้บ่มาคือบ่มา
ไป ว่าปวดตัวเองแบบ
อืม ถ้ามันมาหมาเขามันจะได้ไป แสดงว่ามันสิหยามผักยายมืออ่ะมือมันไล่กัดกันนะแล้วอ่ะ
บ้าน
หืม
ก่อน
มันไล่กัดกันเลย
อืม
แต่ช่วงค่ำๆอย่างไรน่ะมันมา เจ้าบักน้อยหรือบักโบ้อ่ะ พี่กระหายอยู่ แม่เราทำวัดเลยนะ เนี่ยนะ
ที่ที่เขาได้ก็เขา
มาอยู่ทำวัดนะมันปะ แม่เราก็อยู่ทำวัดทุกวันใช่ไหมครับช่วงนี้ ห้างไม่มีงานไปไหนเนาะ เสร็จแล้วก็จะไปงานพ่อใหญ่สาครเราพ่อใหญ่นคร โอเคอยู่เราก็เฮ็ดแซ่บอยู่ นี่มาหยาบเนี่ย <laughs> ดี บ้านเราหนาวไหมครับช่วงนี้
เนาะ
หืม เริ่มหนาวมาอีกละ
มันขึ้นนี่ฮอน
อืม เขาบอกว่าอากาศจะเริ่มหนาวเย็นลงที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองจะหนาวจัด หนาวรัดใส่ปีใหม่แล้วท่าน น้ำจิ้มรสเด็ดเอ้าอิ่มแล้วบ่
อืม
อืมอิ่มละ ผมไม่สาคือกินแล้วก็ทาน